พอเริ่มมาทำงานครับฝนก็ตกดี ตอนมาทำงาน <laughs> มาในวันหนึ่งฝนตกแล้ว สวัสดีรายการทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางยูทูบและก็ตั้งเพจครับกำลังใจของพ่อคุณบอกคนจ่าพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานต่อเช่นเดิมนะครับ ก็ ดินนำมากองไว้นะครับอันนี้ ทำยากไปเลยเป็นงานยากนะครับ ไม่ได้เกรดบดอัดเอามาอัดไว้ตั้งแต่ ก่อนฝนตกนะ มันต้องเอาใส่ด้วยแล้วเกรดบดอัดไปทีละชั้นนะครับทีนี้จะมาลื้อ ทำเปลืองน้ำมันโอ้ปวดหัวเลย โซ่นี่ก็ไปแล้วบูทแตก บูทแตกหมดยังไม่ได้ทำใหม่เลย แล้วก็ทีนี้ มาทำอย่างนี้ มันก็เลยเป็นงานยากไปเลยเอาดินมากองไว้แบบนี้ ฝนมาทำหน้าฝนด้วย ก็ต้อง โกยดินขึ้นมาตากอีก ตากดิน ทั้งน้ำทั้งอะไรเต็มเลยเมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ไม่น่าเลยไม่น่าเอาดินมาใส่ เอามาใส่แล้วก็เป็นปัญหาเลย เอางานนี้มันต้อง มันหน้าฝนนะครับมันต้องปิดเลยเนี่ย เอาลงนิดหน่อยก็พอให้ได้ระดับแล้วก็ตัดเกรดบดอัดลงไปให้มันแน่น แล้วก็ค่อยเทนะ รถก็ก็รีบเท มันก็เลยเป็นปัญหาเอาเดี๋ยว ก็คงต้องแก้กันต่อไปครับ ดินมันเละทีนี้ โอ้ผมเลย จะทำยังไงได้เลยเละขนาดนี้ เดี๋ยวก็มาอีก เป็นงานยากเลย ดินก็เป็นดินเหนียวด้วย <laughs> หมดแก้หมดน้ำมันแก้อยู่นี่ไม่ไม่ใช่น้อยหรอกคิดว่าเผื่อมันจะจบเนี่ยปัญหาตัวนี้ ไม่ได้เลยครับ ดินนี้วิ่งมาใส่เป็นร้อย จะเอาได้หรือเปล่า ทำยังไงมันจะแห้งโอ้ แบบนี้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวได้เปลี่ยนดิน เอาไม่เปลี่ยนดินก็ซอฟอยู่อย่างนี้แหละ ดูดิน้ำ โอ้ จะใช้ได้ไหมเนี่ยดินนี่ กลัวจะได้ตักสองทีอยู่นี่ เอาไว้จนมันแห้งก็แหละ ก็จะใช้ได้นะ เละ๊ะแบบนี้ไม่น่าจะตากได้ มันไม่เหมือนดินทรายครับ แล้วมันมีอยู่ว่าถ้าเราตากไว้ตอนนี้ ฝนจะมาอีกไหมตอนเย็นนะ ก็จะเป็นปัญหาไปอีก นี่ถึงว่าทำงานแล้วมันไม่จบ ดูฟันเนี่ยฟันเราทำเองนะ ฟันทำเองต่อเหล็กแหนบมา ดูดูฟันก่อน ต่อเหล็กแหนบมา ขอว่าฝนจะตกวันนี้ ไม่ได้ตากก่อน <laughs> ดูฟันผม ฟันฟันแต่ง เอาฟันเก่า ไปตัดเหล็กแหนบต่อ ยาวก็ไม่เท่ากัน <laughs> โอ้ยทำไงล่ะทีนี้ทำไมดินมันอยากอย่างนี้ น่าเบื่อฝนครับ ตอนแรกก็ไม่อยากเถียงช่างอ่ะช่าง ก็อยากให้แต่ลงดิน ลงแล้วลงกองอาดาดแบบนี้ มันไม่จบกับทำแล้วก็ เปลืองน้ำมันแบบนี้แหละต้องมาตากดินอีก มันต้องเอาลงทีละหน่อยแล้วก็งานนี้เป็นงาน งานละเอียดอ่อนอ่ะงานต้อง ไม่เหมือนถมที่ชาวบ้านนะถมที่ชาวบ้านยังไงก็ได้นะ ถ้าถมที่ชาวบ้านก็เอาไม่เป็นไรใส่ไปเลยเหยียบบนแน่นก็พอแล้ว อันนี้งานทางหลวงเขาไม่เอาดิ ผมจะตากดินยังไงมันจะแห้งได้ เซ็งเลย ตากขึ้นมามีแต่น้ำ ต้องตากถ้าแดดดีๆก็ พรุ่งนี้ก็ต้องพลิกตากพลิกตากรถเกียร์อะ อย่าอยู่นิ่งครับ อืมเอาไงดีเนาะ อืมอืมอืม มองเห็นดินแล้วเหนื่อยใจ มันเละครับ ผมต้องทำไงดีเนี่ย ทำไงจะจบ ถ้าผมโกยดินออกพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยได้ได้ทำงาน ปัญหาคือมันทำ ปัญหาคือมันทำยังไม่ได้เนาะ พรุ่งนี้ทำไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีแถวนี้อยู่เดี๋ยวใส่แถวนี้ก่อน เอางานจนให้จบครับ เอาหน้างานวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวหาวิธีก่อนหาวิธีตากดินก่อน คลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ